ทำไมมีมึงคนเดียวอ่ะ คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
เอ้า ก็แน่นอนอยู่แล้วป่ะมึง ว่าพี่เบฟอ่ะก็ต้องอยู่กับชาลี ส่วนไอ้เจฟอ่ะมันไม่ยอมให้ลุงมาเว้ยมันบอกว่าลุงต้องพัก ส่วนไอ้ดีน มึงก็คงไม่อยากเจอหรอก ใช่ไหม
แล้วมันจะเรียกว่าประชุมทีมได้ไง มีกูกับมึงแค่สองคนเนี่ย
เอาล่ะมึงกูสั่งอาหารมาแล้ว มึงก็อยู่กินกับกูก่อนได้ปะ นี่ ร้านเนี้ย กุ้งอร่อยมากเลยเว้ย เนี่ย อ่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ กูก็ทำเหมือนทุกทีไหม ปกติมึงก็กิน ไม่เห็นจะแย่งไปแกะเองเลย เอ้ยเดี๋ยวเอออันนี้ด้วยมึงเป็นไงอร่อยไหม
ก็อร่อยดี กูว่า อร่อยกว่าร้านที่ฝรั่งเศสอีก
ใช่ป่ะมึง นี่ กูเนี่ยมี bucket list เพียบเลยเว้ย ไว้ถ้ามึงอยู่ลองกินจนครบทุกร้านแล้วเนี่ย มึงเปลี่ยนใจแน่นอน
จะยื้อให้กูอยู่ต่อไหมล่ะ
อืม
แต่เอาจริงๆ กูไปเรียน กูไม่ได้ไปกิน แล้วหัวข้อประชุมทีมวันนี้คืออะไร
อ๋อประชุม ก็ประชุมวันเนี้ย มันก็ เรื่องมึงนั่นแหละ มึงอ่ะ เลิกระแวงไอ้ดีนได้ยัง กูไม่อยากให้ลุงเครียดกว่านี้ บรรยากาศในทีมตอนเนี้ยมันโคตรอึดอัดเลยนะเว้ย
ไม่ได้ กูยิ่งต้องจับตาดูไอ้ดีเลย จะได้ช่วยระวังหลังให้ลุง
เฮ้ยแต่ไอ้ดีนอ่ะ มันพยายามมากเลยนะเว้ย ซ้อมหนักแค่ไหนแม่งไม่เคยบ่นเลย
กูรู้ ว่ามันพยายามอ่ะ แล้วมึงมั่นใจได้ไงฮะ ว่ามันไม่ใช่สายของโทนี่อ่ะ คนที่เคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ ครั้งที่สองพลาดง่ายจะตาย
เออ จริงอย่างที่มึงพูดเลยว่ะ แม่ง อย่างเงี้ย กูคงต้องระแวงไอ้ดีนด้วยว่ะ คนอย่างไอ้ดีนนี่แม่ง ยิ่งไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วย เนาะ
นี่มึงโตแล้วนะ มึงเลิกนิสัยโลเลได้แล้ว
เอ้า แล้ว มึงจะมาเวียงใส่กูทำไมอะ
ก็ความโลเลของมึงมันเป็นปัญหาไง น่าหงุดหงิด ช่วยชัดเจนไม่คลุมเครือหน่อยได้ปะ คนเขาจะได้รู้ ว่าคนต้อง react ยังไง
เออมึง มึงพูดถึงเรื่องไอดีนใช่ไหม
ก็ทุกเรื่องอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะกูไปแล้วนะ
เฮ้ยโทนิก อย่าเพิ่งดิมึง
ทั้งร้ายและดี เราก็พร้อมเผชิญด้วยกัน ทำให้เราเป็นเราวันนี้ Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเอง เรามาเพื่อจะชนะทุกเกม